สวัสดีครับพี่น้องที่คิดฮอดคิดถึงสุภูสุคนครับ กลับมาพบพ้อครับคลิปช่องของอาจารย์คมเคียวไขศรีนะครับ ช่องคมเคียวไขศรีอีก คลิปหนึ่งนะครับสำหรับมือนี้ บ่แม่นคลิปอิหยังหรอกพี่น้องครับ กำลังสีตำบักหุ่งครับตำบักหุ่งแล้วสิเอิ้นพี่น้องมากินน้ำ ตอนผ่านร้านเจวอนะครับ กลับมาจากสนามพระแล้วพันบ่คืออยาก มาฮอดบ้านพัน คืออยากกินสมบัดที่นี่พี่น้องเอ้ย อืมคืออยากกินสมก็เลยไปลอยเอาบักหุ่งอยู่สวนบ้านปายุนะครับ เดี๋ยวเบิ่งบักหุ่งเปียก สีเขียวบัดมาฝานออกผันกลายเป็นบักหุ่งเฮือมพี่น้องเอ้ยครับกลายเป็นบักหุ่งเฮือม บางคนก็มักนะครับตำบักหุ่งเฮือมนะครับ แต่ว่า อาจารย์คมบ่มักปานใดหรอกพี่น้อง อืม แต่ว่ามันได้ บิดออกมาแล้ว มันได้ เด็ดกวดมันแล้วครับก็เลยจะเป็นต่อมาฝานฝานออกพัน เฮิมครึ่งหนึ่งครับ แล้วก็ว่าท่านได้เฮิมครึ่งหนึ่ง บางคนนะครับ ที่พี่น้องอยู่ภาคกลางอาจจะบ่เข้าใจคำว่าเฮิมเฮิมคือหยังครับเฮิมก็คือ มัน ใกล้สิสุกเต็มที่แล้วพี่น้องนี่คือเฮิม ลางคนผลมักกินจังซี่เด้ ขันเขาตำบักหุ่งเฮิมเอาแกนไปทากูแน่สูผมนะแกนก็คือนี่แหละพี่น้องครับแกนก็คือ หน่วยมันนี่แหละอ่าอ่าหน่วยมัน หน่วยที่เขาฝานบ่หมดเขาเอิ้นแกนมันเอามากิน กินนี่ดอกกินซื่อๆเนี่ย ยำก๊อบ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 กินครับ แต่บางคนมักตำบักหุ่งเฮิมมาที่เนี่ย เอาสรุปแล้ว ผู้ใดมักกินตำบักหุ่งเฮิมกลับมากินน้ำอาจารย์คมครับนี่คือหัวใจครับ ตำบักหุ่งเฮิมต้องใส่ใบกระเทียม อืม บักเขียเคี้ยบักเขียเล่นบักเขีย เทศแม่บ้านเพิ่นปลูกครับอันนี้บักพริกแห้งครับพี่น้องบักพริกแห้งบักนาว ผงชูรสน้ำปลา ปลาแดกครับ ครับนี่แหละอุปกรณ์ เครื่องปรุงในการใส่ครับนี่คืออุปกรณ์การตำครับครกครกพี่น้องครับครก นี่คือครกเดี๋ยวสิตำสู้กินพี่น้อง เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยครับพี่น้องครับตำบักหุ่งเฮิมครับ บักหุ่ง บักหุ่งเฮิม เขียนง่ายแต่ว่า <laughs> เฮิมเขียนว่าจังไดเนาะสิบ่เขียนเป็นตำ บักหุ่งเฮิมบ่ พี่น้องครับ บ่ลืมที่สิเอา ปลาแดกตอนใส่น้ำครับแต่ว่าบ่ได้ตำใส่ปลาแดกตอนครับพี่น้องอันนี้สิเอามาสีกซื่อๆ สีกกินกับซื่อๆครับขาดปลาแดกบ่ได้ธรรมดาตำใส่ปลาแดกนี่ครับปลาแดกต้มครับ ปลาแดกต้มแช่เย็น เป็นหยังคือว่าปลาดปลาแดกต้มแช่เย็นมาตีพี่น้องครับ เพิ่นต้มแล้วเพิ่นก็ให้ใส่ขวดไว้ครับใส่ขวดไว้เพิ่นไปแช่ไว้บ่เข้าใจคือกันแช่ไว้เฮ็ดหยังบุ เพิ่นย่านมันระเบิดติครับอืมเห็นวางซั่นล่ะ มาพี่น้องมากินน้ำกันบัดที่นี่ แต่ว่า เผ็ดได้ใจอีหลีครับ <laughs> บักฮุง กระซ้ำเขาซื้ออยู่ร้านค้าอะไรพี่น้องครับ ประมาณสามสิบบาทประมาณนี้ก็ได้ ป๊าดพี่น้องครับมื้อนี้มาฮ้อนคักแท้ มื้อเช้าไปวัดมันหนาว ใส่หอดถุงมือครับมอไซค์ครับ แต่ว่าตกข้าวแรงมาตอนนี้สิหกโมงแรงแล้วนะครับ ฮ้อนหลายเงี้ยแตกเงี้ยแตนแล้ว มาพี่น้องกินสมแก้ฮ้อนน้ำกันบ่ที่นี่ อืม เผ็ดเผ็ด บักเขียครับ เผ็ดอีดีด้วย บักเขียสงสัยเป็นเก็บมาสุก บักเขีย เคืองพ่อยเคืองคืนครับ เผ็ดไปกระเทียมมึง สีปลาแดกว่าที่ไหน สีปลาแดก ถิ่มไส้ซ้อน สดตำหุ่ง อ๋อ โอ้เผ็ดเผ็ด นี่แหละครับพี่น้องครับคนเฮา เฒ่าแก่มาแล้วมันกินเผ็ดบ่ได้เด้ปลาพริกก็บ่ได้ใส่หลายเด้พี่น้องครับ ใส่บักพริกใส่บักพริกหอบเดียวนึง มันอาจสิเผ็ดปานนี้แสดงว่าของเขาเขาแล้ว ผู้เฒ่ากินเผ็ดบ่ได้ เดี๋ยว กินของกันไปที่ไหนสิออกของท้องพี่น้อง อ่า มันคือง่วงว่าเศร้าแทบอาทิตย์เนี่ย เป็นไดซื้อหมอกกอกเลย เข่าก้นบาทครับพี่น้องครับเข่าก้นบาท เพิ่นจกใส่มื้อเช้านี่ครับนั่งกินข้าวนำ ญาติโยมเพิ่น เพิ่นได้จกใส่ มีอยู่ย้ายหั่นดอก เพิ่นว่าเอาไปรวดไปกิน บ้านน้ำพะนะข้าวก้นบาตรพะนะ เรากินหลายคักอยู่พี่น้องมื้อเช้านี่ ปฏิห่ออยู่ดอก อยากอายห่อ แต่ว่าเพิ่นกะให้ห่อเอาหั่นล่ะพี่น้อง ว่าสิห่อหยังฮู้บ่ สิห่อซุปหน่อไม้ครับพี่น้อง ห่อซุปหน่อไม้มากิน อืม เอาวะ พอแล้วบัดนี้นะ อิ่มแล้ว เดี๋ยวครอบไปนี่นะครับพี่น้อง ฟ้าซี่ครอบไปนี่ละ เดี๋ยวคุณเนื้อมันกลับบ้านแต่หดผัก เพิ่นสิมากินดอกครับ ขันกินมัดเพิ่นสิว่าตำบักหุ่งกับว่าจงไว้ถ่ายเลยเนาะเพิ่นสิว่าจั่งซี้นะ ต้องกินเดียไว้จังซี่ครับ จังสิบ่มีคำเว้าให้เฮา พี่น้องครับเพิ่นว่าไปแล้วรสชาติมันก็ คือซุ่มมากินตำบักหุ่งใส่น้ำตาลนั่นล่ะ เพราะว่ามันได้ความหวานจับบักหุ่งมันเพิ่มครับมันใกล้สุก อืมเผ็ด แล้วแรงกับผู้ขาไปที่นี่ กินกับตำบักหุ่งฮะ เป็นสารวยเนาะพี่น้อง ไปแล้วครับ บ๊ายบาย